สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับในคลิปนี้เราก็นำข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของเงินเยียวยาจากทางประกันสังคม ห้าพัน บาท ที่หลายๆคนสอบถามเข้ามานะคะ ว่าจะได้รับรอบต่อไปในวันที่เท่าไหร่ วันนี้ทางประกันสังคมได้แจ้งออกมาแล้วนะคะ ว่ารอบต่อไปจะมีการโอนวันที่เท่าไหร่ ก่อนจะไปติดตามรับฟังพร้อมๆกัน อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ และสำหรับในคลิปนี้นะคะ เราก็นำข่าวสารจากทางประกันสังคมมาแจ้งให้กับกลุ่มผู้ประกันตนทุกมาตรานะคะ ไม่ว่าจะเป็น มสามสิบสาม มสามสิบเก้า หรือว่า มสี่สิบ ที่ประกอบอาชีพอยู่ในกลุ่มคนกลางคืน ไม่ว่าจะเป็นนักร้อง นักดนตรี รปภ แม่ครัว เด็กนั่งดริ้ง เด็กเสิร์ฟนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มคนที่อยู่ในอาชีพกลางคืนที่ได้มีการลงทะเบียนพร้อมกับ ให้สมาคมแล้วก็สมาพันธ์รับรองไปแล้วนะคะ ซึ่งจริงๆตรงนี้เนี่ยทางประกันสังคมได้มีการโอนเงินเข้าไปให้แล้วทั้งหมด สี่ รอบนะคะ แต่ สาม รอบแรกจะเป็นการโอนเงินให้กับกลุ่มคนที่ขึ้นสิทธิ์ได้รับเป็นสีเขียว และรอบที่สี่จะเป็นการโอนเงินซ้ำสำหรับกลุ่มตกหล่นที่ใน สาม รอบแรกอาจจะยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์หรือว่าอาจจะบัญชีมีปัญหาก็เลยทำการโอนเข้าให้ในรอบที่สี่นะคะทีนี้ก็เลยทำให้มีหลายๆคนสอบถามเข้ามาว่า แล้วคนอื่นๆล่ะตกลงจะยังได้รับอยู่ไหม ซึ่งตรงนี้นะคะ ทางประกันสังคมจะมีการโอนเงินเยียวยา ห้าพัน บาทเป็นเวลาหนึ่งเดือนสำหรับกลุ่มคนที่ประกอบอาชีพกลางคืนให้เรื่อยๆนะคะ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม แต่วันนี้นะคะ ทางประกันสังคมได้มีการอัปเดตข้อมูลในเว็บไซต์ประกันสังคมแล้วนะคะ ทุกคนสามารถเข้าไปอัปเดตข้อมูลของตัวเองได้เลยนะคะ ซึ่งตอนนี้ข้อมูลอัปเดตล่าสุดได้มีออกมาแล้วว่าคนที่ได้รับสิทธิ์ขึ้นเป็นสีเขียวจะมีการโอนเงินให้อีกครั้งหนึ่ง ในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้ใครที่ยังไม่ได้เข้าไปเช็คสิทธิ์ สามารถเข้าไปเช็คสิทธิ์ได้เลยนะคะ ใครที่ขึ้นเป็นสีเขียว ก็อย่าลืมผูกพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประชาชนรอไว้ได้เลยนะคะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่ยังขึ้นเป็นสีแดงยังขึ้นว่าไม่มีข้อมูลการโอนณวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะคะ ก็ให้รอก่อน เพราะว่าทางประกันสังคมจะมีการอัปเดตข้อมูลเรื่อยๆนะคะ ก็ค่อยๆทยอยเข้าไปเช็คในเว็บไซต์ของประกันสังคมได้เลย ก็จะมีการโอนเงินเข้าให้ในรอบต่อๆไปนะคะ จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมแต่สำหรับการโอนรอบล่าสุดคือรอบต่อไปนี้ โอนให้ในวันที่ สิบ สี่ กุมภาพันธ์นี้แน่นอนนะคะสำหรับใครที่ขึ้นเป็นสีเขียวแล้วก็ดีใจด้วยนะคะ แต่ที่สำคัญเช็คบัญชีและพร้อมเพย์ให้เรียบร้อยด้วยค่ะ เมื่อถึงวันโอนเงินจะได้เข้าบัญชีสามารถกดเป็นเงินสดออกมาใช้ได้เลยนะคะ หากใครมีข้อสงสัยสามารถคอมเมนต์สอบถามไว้ได้ที่ใต้คลิปนี้ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ